นำพอพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเข้าสู่เทศกาลอาหารอีสาน
พร้อมผู้ไทยเรนู
มองนี่ก็จะเป็นเวทีแสดงอีกเวทีหนึ่งครับ
นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
แสดงหมอลำซิ่งหมอลำกลอนลำแค้นลำเรื่องประยุกต์อย่างครับ
โรงเรียนมหาไทยศึกษาขอนแก่นโรงเรียนหญิงแห่งเดียวในจังหวัดขอนแก่นได้เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา
ซึ่งผมก็ได้ทำการถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ โอ้คนไล่หลายครับ หมอลำซิ่ง
สองพัน ของเรามีวัฒนธรรมที่ดี
โซนนี้ครับก็จะเป็นบูธ ที่สิบสองคลองสิบสี่ครับ
และเทศกาลเยอะแยะ
มาในมันนี้ก็จะเป็น โรงอาหารสภาวัฒนธรรมเนาะแล้วก็เป็นร้านอาหารอีสานครับ พร้อมกันนี่ก็จะมี แต่ละบูธครับก็จะมีนี่ครับบุญกฐินครับบุญเดือนสิบสองครับก็จะมีเครื่องกฐินองค์กฐินเนาะครับ มีธงตะขาบมีหยังวางอยู่หม่องนี้พร้อมกันนั่นก็จะมี โปสเตอร์หรือว่าเป็น ไวนิลให้ความรู้ครับว่าที่ไปที่มาของบุญมันเป็นยังไง อ่าไล่มานี่ครับกับแม่นบุญออกพรรษาครับ ก็จะมีห่านใต้ประทูปครับ
มาแล้วบัดนี้เดี๋ยวสีล่ำขอนแก่นดูฟังบัดนี้ ล่ำเป็นอ่าล่ำ
อ่ากลายเป็นว่าไล่ถอยหลังครับเดือนสิบเนี่ยบุญข้าวสากครับพุ่นละครับห้อยเพิ่นห่อข้าวสากย้ายข้าวสาก แล้วก็จะมี นี่ครับไม้นิ้วบอกครับว่าที่ไปที่มาความสำคัญของบุญข้าวสากมันเป็นยังไงเนี่ย หรือบุญสลากพัดนะครับมี ห่อข้าวสากน้อยข้าวสากใหญ่ครับ ไล่ลงไปเรื่อยจะเป็นบุญเข่าประดับดินครับผม
เอามาเด้อบัดนี้ผู้ใดที่ไหนขึ้นมาเด้อสิล่ำบัดนี้
เขาประดับดินแล้วก็เข้าพรรษาบัดเนี่ย ก็จะมีเทียนพรรษาครับ นี่ครับเทียนพรรษาโอ้เสียที่มันหน่อยไปจังหน่อยครับ ไล่ถอยพังนี่ครับบุญเดือนเจ็ดบุญสัมภะ เอ้ผมกับบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้ยินด้วยกันครับว่าบุญสัมภะมันคือหยัง เขาเบิ้ลกันครับ มี การก่อของซ้ายครับอ๋อกระทงหรือว่าเป็นบุญเบิกบ้านวะ เดี๋ยว บุญสัมภะหรือชำระเชื่อว่าเมื่อถึงในเกียรติจะต้องชำระจิตใจให้สะอาด อ๋อบุญเบิกบ้าน แม่นว่าเออแม่นอยู่ดอกเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่เป็นมงคลออกจากหมู่บ้าน อ๋อแม่นแม่นแม่นแล้วบ้านท้องถิ่นเรียกบุญประเพณีว่าบุญเบิกบ้านเออ ใส่คำว่าบุญสัมภะเนาะปกติผมก็ได้ยินมาบุญเบิกบ้านตลอด ถอยมาเดือนหกแม่นบุญบั้งไฟครับซึ่งเขาก็หู้กันดีครับ เป็นการจุดบั้งไฟขอฝนครับ ถัดมา อีกเนี่ยบุญเดือนห้าเนี่ยบุญสงกรานต์ครับแน่นอนครับว่า ก็เป็นที่รู้จัก กันทั้งไทยทั้งเทศนะครับ ถือว่าเป็นปีใหม่ของไทยครับ บุญพระเวทครับแห่พระเวทนะครับ ก็จะมี พระเวทนะครับ มีการแบบว่า วาดตกแต่งอย่างสวยงามครับ บุญเดือนสามเนี่ยแม่นบุญเขาจี้ครับ มาบุญเดือนยี่ครับ บุญคูณลาน
ขอบคุณครับ
อ๋อเป็น ช่วงเดือนธันวาคมครับ หลังจากที่ว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับ
ผมสาธิตกัน
บุญเดือนอ้ายครับ
ไปครับพี่น้องครับ
แม่นบุญเข้ากรรมครับ
เที่ยวเมืองขอนแก่นกันแล้วกันครับ
บุญเข้ากรรมพระสงฆ์จะทำพิธีเข้ากรรมเรียกว่าเข้าปริวาสกรรม
มาบัดนี้สิพาเที่ยวเมืองขอน
ถัดมาวังฝากข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นแม่น ร้านขายอาหารอีสานครับแกงเห็ด ร้านข้าวโป่งครับ โอ้โห แต่หน่อยผมมากขนาดครับ ตอนนี้ก็ยังมากอยู่ มีร้านโกโก้พร้อมครับ นอกจากนี้ก็มีร้านตำบักหุ่ง ร้านไก่ย่างครับแหนมคุกอาหารอีสาน ไอติมมะพร้าว แซ่บอีหลี หลังสุดของเดินนี่ครับก็จะเป็น เฮียนไทยโบราณที่กันครับ ปิดท้ายด้วยฟังนี่ครับก็จะเป็นหม่อง เป็นลอกเป็นลอกคือยังห่องแหวครับยังแต่ว่ามันเฮ็ดมาจากไม้เนาะ ก็สิมีร้านต่างๆครับแตงโมแซ่บเวอร์ พริกแจ่วฮ้อน ร้านดังๆของในเมืองขอนแก่นก็สิมาตั้งบูธอยู่พี่พร้อมครับ โอเคครับเบื้องต้นกับสิมีประมาณส่ำนี้ครับ